ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาตรา แปด ว่าด้วยเรื่องการจัดให้มีและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ เพื่อให้บุคคลสามารถเรียนรู้ตลอดชีวิต ส่งเสริมให้ภาคีเครือข่ายจัดหรือร่วมกันจัด ให้บุคคลในครอบครัวและชุมชนมีนิสัยรักการอ่านหรือการเรียนรู้ รวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนให้ภูมิปัญญาท้องถิ่นและภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ประกอบกับนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ที่มุ่งหวังให้ผู้เรียนทุกช่วงวัยได้รับการพัฒนาในทุกมิติ ทั้งในด้านโอกาสความเท่าเทียมความเสมอภาค คุณภาพ และสมรรถนะที่สำคัญจำเป็นตามบริบทของประเทศและสังคมโลก โดยเน้นให้ผู้เรียน เรียนดีมีความสุข ใช้หลักการมีส่วนร่วมในการศึกษาจากทุกภาคส่วน ดังที่กล่าวไว้ว่า จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เป็นแนวทางปฏิบัติในการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต จากผลการดำเนินกิจกรรมที่ผ่านมา สกรระดับอำเภอแม่วาง ได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้ในแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต บ้านหนังสือชุมชนและห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด พบว่าผู้เรียนยังให้ความสนใจในกิจกรรมดังกล่าวน้อย ดังนั้นผู้บริหารและบุคลากรของสกรระดับอำเภอแม่วาง จึงได้ดำเนินการประชุมโดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี เพื่อวางแผนในการปรับปรุงพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ ให้ประสบผลสำเร็จและมีประสิทธิภาพ โดยนำนวัตกรรม P Expert Model มาใช้ในการขับเคลื่อนกิจกรรม ภายใต้วงจรเดรมมิง เพื่อให้กระบวนการจัดการเรียนรู้ในแหล่งเรียนรู้ งานการศึกษาตามอัธยาศัยมีความน่าสนใจยิ่งขึ้น ความสำเร็จที่ปรากฏ แหล่งเรียนรู้ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดตามพระราชดำริ กาดอุ้ยคำ มีผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ในแต่ละอาทิตย์เพิ่มขึ้นจำนวนมาก แหล่งเรียนรู้ในบ้านหนังสือชุมชนบ้านแม่มูด ข่วงแม่วิน เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย วิธีการดำเนินการ สกอรระดับอำเภอแม่วาง มีวิธีการดำเนินงานโดยใช้ P Expert Model ภายใต้วงจรเดมมิงและกระบวนการ พี แอล ซี ดังนี้ Plan การวางแผน ผู้บริหารและบุคลากรดำเนินการประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อพัฒนาปรับปรุงกระบวนการดำเนินงานการศึกษาตามอัธยาศัย ให้น่าสนใจยิ่งขึ้น ดู การปฏิบัติ คณะครูและบรรณารักษ์ดำเนินกิจกรรมโดยใช้กลยุทธ์ นวัตกรรม P Expert Model ดังนี้ P Participative Management การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม E X Explore การสำรวจข้อมูลและความต้องการของผู้เรียน E Echo Action Learning การเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ R Reading การส่งเสริมการอ่าน T Thinking Skill ทักษะการคิดการนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ เช็ค การตรวจสอบและประเมินผลรวมกับภาคีเครือข่าย Action การปรับปรุงแก้ไขหลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมโดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี ปัจจัยป้อน ภาคีเครือข่ายให้การอนุเคราะห์ด้านวิทยากร และสถานที่ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในบ้านหนังสือชุมชนและกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดตามพระราชดำริ ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จ หนึ่ง การนำกลยุทธ์การสร้างแรงจูงใจในแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยนวัตกรรม P Expert Model มาใช้ในกระบวนการดำเนินกิจกรรม สอง ครูผู้จัดกิจกรรมมีแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายและน่าสนใจ สาม การประชาสัมพันธ์กิจกรรมในแหล่งเรียนรู้อย่างต่อเนื่องในทุกช่องทาง สี่ ผู้บริหารและบุคลากรสกรระดับอำเภอแม่วางได้นำผลการดำเนินกิจกรรมมาสะท้อนผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ขอบคุณทุกท่านที่รับชม
กิจกรรมอยากอยากให้มีทุกวัน ไม่อยากไม่ให้มีวันอังคารนะ อยากให้มีทุกวัน